แต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของผู้ดำเนินรายการร่วมนะคะ ก็จะมี
ครับ
คุณสารินีคุณหวานนะคะ
อือหือ
แล้วก็จะประชาสัมพันธ์จังหวัด แล้วก็จะมีคุณหนุ่มทุ่งกุลาด้วย
ครับ
แล้วก็สองท่านสองเรานี่ก็ยังอยู่สลับสับเปลี่ยนกันไป
ครับ เมื่อสักครู่ก็ได้ได้ได้เอ่อเกริ่นให้ท่านผู้ฟังไปแล้วบ้างแล้ว
นอก ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงสบายดี
เออ <laughs> อากาศอุ่นขึ้นแล้วเนาะคุณทอนเนาะ
ดีขึ้นแล้วฮะ ดีขึ้นมากแล้ว
ใครแน่เนาะได้อาบน้ำอาบท่าแล้ว <laughs> อยากจะประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้นิดหนึ่งได้ไหมคะ
เชิญฮะท่านเหลือเวลาอยู่ห้านาที
ค่ะพอดีว่า พอดีว่าเป็นเลขาในส่วนของเลขานุการกิจสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยว่าวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการจัดงานใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อือฮึ ครับ
สำหรับการจัดงานสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่สามนะคะเราเป็นโมเดลของระดับประเทศเลยปีนี้ก็มีความภาคภูมิใจที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอนุสรณ์แก้วกังวานก็ได้ให้การสนับสนุนเช่นเดิมนะคะ
อืม ครับ
พรุ่งนี้จัดที่โรงแรมพิชรัตน์การ์เด้นค่ะ
อือฮึ
นะคะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปก็จัดวันเดียวมีนิทรรศการมากมายเลยในส่วนของสามภาคส่วนช่วยกันไม่
ครับ